สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาต เอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือ ยอมรับความจริงถึงสิ่งที่สูญเสีย ให้คิดเสียว่า ทรัพย์ยศ สุข ชื่อเสียง หรืออื่นๆ เมื่อถึงบทที่จะได้ มันก็ต้องได้ ถึงบทที่จะต้องสูญเสีย มันก็ต้องสูญเสีย เราต้องฝึกคิด ให้ยอมรับต่อความเป็นจริงที่เกิดขึ้น อย่าหวั่นไหว คือได้ก็ดี เสียก็ดี ดีทั้งสองทาง หรือเราจะต้องพบเจอเข้ากับการพลัดพราก สูญเสียของคนที่เรารัก เช่นพ่อแม่สามีภรรยา บุตรหรือคนอื่นๆ ให้คิดถือเสียว่า นี่คือสิ่งธรรมดา ที่มีอยู่คู่กับโลกนี้มาช้านานแล้ว เราจะเสียใจ หวาดกลัวทำไม มันจะเป็นอย่างไร ก็ให้มันเป็นไป ให้คิดว่า สุดท้ายก็ต้องพลัดพรากและสูญเสีย แม้กระทั่งชีวิตของเราเอง การคิดอย่างนี้ จะไม่ทำให้เราทุกข์ใจเลย ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ